ไม่เราไม่ได้ทำอะไร อืม
น่ากลัวมากหลอนมากหลอนมากโอเคตอนนี้เราอยู่กันที่หัวลำโพงค่ะ
อืม
อันนี้ไปทะเลกันเดี๋ยวพาทุกคนไปทะเลด้วยอันนี้คือการไปแบบทริปนั่งโง่ๆที่ทะเลที่แท้ทรู
อืม จริง
<laughs> วันนี้จะไปเกาะล้านเดี๋ยววันนี้เราจะวิธีการเดินทางก็คือนั่งรถไฟไปพัทยาแล้วก็ต่อรถจากพัทยาไปท่าเรือแหลมบาลีฮายนะคะ
อืม อืม
แล้วก็จากท่าเรือก็คือไปเกาะล้าน
อือหือ
แล้วก็มีรถมารับเราอีกทีหนึ่ง
โอเค
วุ่นวายดี
แต่อยากบอกตอนนี้โง่มากเลยกี่โมงกันนะ
ใช่ตอนนี้คือ ตี 5เท่าไหร่ปะเอ้ย6 โมงละ6:15คือตื่นตั้งแต่ตี 4อ่ะแล้วเมื่อคืนอะคนคนนี้นอนไม่หลับนะคะ โอเคไปกดน้ำกันก่อนตอนนี้ยังไม่มีน้ำกินเลย
ใช่ โอ้ยชิหาข้าว
โออิชิชาข้าวไม่ได้มีโฆษณาอะไรเลย
แต่ถ้าเข้าได้นะ
แต่ถ้าเข้าได้
เข้าได้นะ เฮ้ยแต่จริงๆนะมา feel แบบตู้กดน้ำอย่างนี้นี่นึกถึงญี่ปุ่นเหมือนกันนะ
ใช่รู้สึกสัมผัสได้ถึงการเดินทางตอนนี้ตื่นเต้นมากเลย
เราได้นั่งขบวนนี้เหรอ ขบวนนี้เหมือนอ๋อไม่อยู่ตรงนู้นน่าจะหลังสุดเลยอันนี้เหมือนเป็นแบบนิทรรศการให้ดูเฉยๆปะใช่เราอยู่ท้ายนู้นเลยรู้ตัวอีกทีนึงจะสายเฉยเลย <laughs> อุตส่าห์มาตั้งแต่ตี 5
ที่นั่งก็คือ2 กับ 4ใช่ใช่
ใช่
พอเรานั่งข้างกัน ออกแล้ว ออกตรงเวลามากเลยนะ
ตรงเวลาจริง
ออกตรงเวลาจนแบบว่าถ้ามาช้ากว่านี้นึงก็คือรถไม่ทันตกรถ
จริง
รถออกเร็วมากเนี่ยตื่นเต้นจะได้ไปทะเล เป็นการไปทะเลครั้งแรกเลยนะที่แบบเราไปกันสองคนเฮ้ยครั้งแรกเลยเปล่าเหอะ
ครั้งแรกเลย
เฮ้ยนี่คือการไปเที่ยวครั้งแรกของเราเพิ่งรู้ตัว
ใช่
ปกติไปก็คือเป็นทริปไปกับอยู่ไม่นิ่งไปกับอะไรเงี้ยก็ปกติเราเที่ยวกันเยอะไงแต่ว่าเป็นการเที่ยวครั้งแรกด้วยแบบครั้งแรกที่แบบไปเองอ่ะ
ใช่
5 minutes later.
ใกล้มากคือแบบว่า เรามัวแต่นั่งเล่นเกมใช่ปะรู้สึกตัวอีกทีคือชลบุรีแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็จะถึงพัทยาแล้วค่ะเหลือประมาณ4 สถานีเนาะ จะถึงแล้ว ตอนนี้กำลังลุ้นอยู่ว่าสถานีต่อไปเนี่ยพัทยาหรือบางละมุงกันแน่ เพราะจำไม่ได้ว่าถึงไหนแล้ว ขณะนี้นะคะทุกคนเราก็ได้ถึงสถานีพัทยาแล้วนะคะ
เมื่อกี้ตอนลงอะสะดุ้งเลย
ตอนลงน่ากลัวมากทุกคนคือเราอะดูตารางใช่ปะคือสถานีอะมันจะต้องถึงบางละมุงก่อนแล้วค่อยถึงพัทยาแล้วมันก็ไม่ถึงบางละมุงสักที
ครับ อ๋อ ยังไม่มีครับ ยังไม่มีครับ มีรถออกครับมีรถออกมีคันเดียวนะอ๋อ
อ้าวเหรอคะ
โอเคครับผม
ขอบคุณค่ะ
บาริพายครับ ผ่านใช่ไหมฮะ
อ๋อเพราะรถไฟมันมีเที่ยวเดียว อย่างเมื่อกี้ <laughs> คือแบบมัวแต่ไปถ่ายทำทรงอะไรกันใช่ปะคือตอนเนี้ยมันช่วงโควิดใช่ไหมรถไฟอ่ะมันมาเที่ยวเดียวมันไม่มาอีกแล้วเพราะงั้นรถสองแถวที่เขามารอเขาก็เลยมารอแค่เที่ยวเดียวก็เลยมีคนขับวิ่งมาตามว่าแบบน้องมีรถยังเนี่ยรถเดี๋ยวรถมันมาเที่ยวเดียวแล้วหนูมันจะไปแล้วนะ <laughs> คือถ้าเขาไม่มาตามอ่ะเราก็คือเคว้งเต้งอยู่ตรงนี้นะไปไหนไม่ได้ <laughs> ปวดฉี่มากตอนนี้อยากได้ห้องน้ำแบบโอเคหน่อยอะไรเงี้ยก็ไปฉี่ที่ห้างแล้วกัน
เท่าไหร่ครับผม คนละ40 บาทนะครับ อ๋อเดี๋ยวมาเซ็นทรัลเนี่ยแหละครับ อ๋อเปิดเห็น <laughs> เดี๋ยวไม่เปิด ได้ครับผม
ลืมเลยว่าห้างไม่เปิด
เคว้งเลย
ลืมว่าห้างไม่เปิดทริปนี้มันแบบว่าบงๆเนาะ ปวดฉี่จังทำไงดี
<laughs> ทำไงดีทำไงดี
นี่ค่ะมานั่งเต็นท์ลมริมหาดเฉยเลยเดี๋ยวเรานี้เราก็กินอะไรขำๆกันค่ะแล้วค่อยรอเวลาขึ้นเรือเนาะไปเกาะล้านแล้วไปหาอะไรกินอีกทีนึงที่เกาะล้าน เบาๆของเรานะแค่นี้
เอาแต่จริงๆมานั่งเปื่อยอยู่ในบรรยากาศแบบนี้นี่ happy มากเลยนะจริง
ๆนี่คือ นิยามของการนั่งโง่ๆริมทะเล สถานีต่อไปท่าเรือฮะแหลมบาลีไฮ อันนี้คือท่าเรือแหลมบาลีไฮนะคะคือถึงแล้วเพิ่งมาถึงแบบเพิ่งเหยียบขึ้นมาที่ท่าแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อตั๋วไม่ได้อะไรทั้งนั้นแล้วเรือออกอีก30 นาที
เอาจริงๆเราก็ว่าเรามาเร็วแล้วนะ
ใช่เราทำทุกอย่างเร็วกว่าทุกอย่างเลยนะแต่พอ ถึงเวลาจริงๆปุ๊บทำไมสายตลอดเลยวะหมิ่นเหม่ตลอดเลย เหมือนจะร้อนแต่จริงๆก็มีลมเย็นอยู่
ใช่
ยังไม่ได้แบบร้อนแบบเหงื่อเมือก ไม่มีเหงื่อด้วยซ้ำตอนเนี้ย เดินเข้ามาคำแพงไปเกาะล้านครั้งแรกเลยเนี่ย
<laughs> จริงเหรอ นี่เธอไม่เคยไปเกาะล้านเลยเหรอ
ไม่เคย
โอ้เอาจริงๆนึกว่าแบบเกาะล้านนี่คือแบบว่าเป็นเกาะ
เกาะยอดฮิตปะ
ยอดฮิตอะที่ถ้าเกิดสมมุติว่าบอกว่าพูดถึงเกาะอะ
ก็ต้องไปเกาะละ
ก็ต้องไปเกาะล้านแหละ
ไปง่ายราคาถูกอะไรอย่างงี้ปะ
ใช่ไปง่ายราคาถูกที่พักเยอะ
จะไปแล้วนะ พัทยาซิตี้
ถึงแล้ว
ประมาณ21 นาที
21 นาที
นี่ก็เที่ยงครึ่งแต่ว่าเรายังเช็คอินไม่ได้นะคะ เขาบอกเช็คอินได้เร็วสุดประมาณ บ่ายโมงครึ่ง เดินเล่นแถวนี้หาอะไรกินหาอะไรทำแหละเนาะ
อืม
หาพวกแบบคนไทยอะไรอย่างเงี้ย สอบ1 2 3ทดสอบทดสอบโอเคครับสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่เกาะล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ
คือเราต้องรู้ไหม
กูต้องรู้กับมึงไหม นี่มานั่งคาเฟ่แบบว่ารับลมเย็นๆชิลๆเพราะว่าเราไม่อยากนั่งคาเฟ่ห้องแอร์ชอบ feel อย่างนี้มากเลยคาเฟ่อะกับช้างม่วงอะใจตรงกันอย่างหนึ่งอันนี้บังเอิญมากเลยที่แบบอยู่ดีๆก็คิดตรงกันเวลาไปเที่ยวอะชอบทำตัวเหมือนนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่ชอบทำตัวเหมือนคนไทยเที่ยวประเทศไทยคือพอทำตัวเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเรามาเที่ยวมันเลยสนุกกว่า สำหรับเรานะ มาแล้วค่ะปังเขาเรียกว่าอะไรปังเย็นปะ
ปังเย็น
ปังเย็นรสนมมากินกันเลยความเย็นชื่นใจของปังเย็น
เออ อืม อร่อย
ร้อนๆเรามาเจออันนี้ก็ชื่นใจนะ ขนมปัง เลยเดินนะคะไปที่ที่พักเพราะรู้สึกว่าตอนแรกจะให้รถที่พักมารับแต่ว่าเขาไม่รับสายเราเราก็เลยจะเปิดแมปนะแล้วปรากฏว่ามันใกล้ๆนิดเดียวเองก็เลยเดินไป
อืม ประเด็นคือนิดเดียวเองนะ
8 นาทีถึง
เส้นนี้น่ารักชอบ เส้นนี้น่ารักอ่ะ ใช่แต่คือถ้า
แล้วถึงรีสอร์ทแล้ว
เฮ้ย
นี่ที่พักของเราฮะในวันนี้ Ma-Du-El Zen Resort
นี่
อันนี้จะเป็นแบบว่ารีสอร์ทสไตล์ญี่ปุ่น มาดูว่าจะเป็นยังไงนะ
ทำไมมันโทร ครับ ทำไมมันโทรหาผมเลยผมไปแล้ว ไม่รู้
แล้วเราก็มาถึงที่พักของเรากันแล้วค่ะทุกคนที่นี่คือ Ma-Du-El นะคะเซนรีสอร์ทอยู่ไม่ค่อยไกลค่ะคำแพงเดินมาแค่ประมาณแบบ8นาทีไกลมากๆจากท่าเรือหน้าบ้านนะคะที่เขาจะเป็นรีสอร์ทสไตล์ญี่ปุ่นนะคะทุกคนอย่างที่เห็นใน insert เลยที่เราโชว์ให้ทุกคนดูไปเมื่อกี้นี้นะห้องพักนะคะก็แต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเนาะแล้วก็จะมีอ่างออนเซ็นด้วยนะคะซึ่งเป็นอ่างรวมอยู่ตรงกลางนะคะซึ่งทุกคนก็ไม่ต้องกลัวว่าที่นี่เขาจะพลุกพล่านหรืออะไรนะคะเพราะว่ามีห้องพักอยู่ประมาณ5ห้องเองนะทุกคนก็จะค่อนข้าง private มากๆเลย แต่เราก็ต้องขอบคุณ Ma-Du-El Zen Resort มากเลยนะคะที่สนับสนุนคลิปนี้ของเราค่ะทำให้เราสามารถมาเที่ยวแล้วก็ถ่ายคอนเทนต์ที่เกาะล้านได้อย่างสนุกสนานแบบนี้ค่ะ เฮ้ยนี่ก็นี่ที่พักของเราทุกคนเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะเซนรีสอร์ท
เฮ้ย
ก็นี่เข้ามาแล้วนะฮะเราก็ต้อง วิญญาณญี่ปุ่นเข้าสิงนิดนึงฮะ
เฮ้ยโอ้โหเล่นใหญ่มาก
おはようございます
อ๋อเฮ้ย โอไฮโยโกไซมัส
เอาประโยคเดียวกันเลยไอวิน นี่คือโฉมหน้าคนที่เพิ่งขับมอไซค์เป็น แล้วก็พาเราขับเที่ยว
โคตรน่ากลัวเลยนะ
แต่สนุกดีนะแต่สนุกดีนะบรรยากาศดีมากเลยบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ถนนโล่งๆมากๆลมเย็นๆเนาะ แต่พาทุกคนไปหาดนวลนะคะตรงนี้ ใกล้ถึงแล้วค่ะ
Out of the cold into my warm hand. In the sun, it's already begun. You are my one. With a simple mind, we should find some more time. We don't need to worry at all.
สวัสดี
อ๋อเงาเหรอวันนี้
สวัสดี
ร้อนจังกลับบ้านกัน
โอเคกลับกัน หน้าตีจังเลยอ่ะ ดูดูดู
We just dance, find romance, second chance. We don't need to worry at all.
และนี่นะคะท่านผู้ชมแล้วก็พาทุกคนมาที่หาดนวลนะคะ และพวกเราก็ได้ค้นพบกับมุมถ่ายรูปสุดเท่สุดอลังสุดปังสุดปังปุริเย่นะคะ ไปดูได้ใน IG ของคำแพงนะคะ ชื่อ IG ว่า KAMPANQ ตรงนี้เลยค่ะ มีหน้าผาสีแดงนะคะ พร้อมกับก้อนหินสวยๆนะคะ ตรงนี้แล้วก็ตัดกับสีฟ้าของน้ำทะเลค่ะ ยิ่งยามเย็นนะคะ ช่วง Golden Hour แสงสวยมากค่ะ ถ้าไม่เชื่อไปดูใน IG คำแพงนะคะ Instagram @kampanq ค่ะ ไปค่ะ สวย
หน้าตี
<laughs> เฮ้ยมันสวยจริง ตรงนี้สวยมาก ถ่ายรูปสวยมาก
ไป
นะเดี๋ยวขอเสื้อคลุมด้วยครับ
นี่ครับ
เขาก็เขินนะ
เอ้ย
นะตีกูอีก
เอ้ย
ตีกูอีกแล้ว
เขินจังเลยนะ มาเขิน คนจับมือเดินปุ๊บ
กลับบ้าน
มีคนจับมือเดิน
กลับบ้าน หมั่นไส้
หมันน่าทำไมหนูน่ารัก
จ้าน่ารักเนี่ย มูดเปลี่ยนเลยนะตอนแรกจับมือแบบโรแมนติก หน้าตี
นี่ไปจากหาดนวลนะคะ ออกมาก็จะเจอร้านอาหาร แล้วมันตลกมากเว้ยเมื่อกี้พอเราขับออกมาจากหาดอะแล้วก็จอดแป๊บหนึ่งเว้ยแล้วก็ search หาร้านอาหารริมทะเล search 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 ไปเธอมีร้านนี้อยู่ใกล้ๆพอกดดู map ปุ๊บห่างไป1 นาที ขับออกมา2ปึ๊บอ้าวป้ายร้านอยู่นี่แล้ว
คือไอตอน search อะแทบจะเห็นป้ายร้านอยู่แล้วอะ
คือ search หาร้านอยู่หน้าร้านอะ นี่หอยนางรมทรงเครื่องนะฮะ แล้วก็ ข้าวผัดปู
อ๋อ
เมื่อกี้เราต้องอพยพมาจากโต๊ะข้างนอกนะคะ มานั่งข้างในเพราะว่าพอหอยแมงเอ้ยหอยแมง <laughs> หอยแมงวันหอยนางรม
หอย หอยนางรม
พอหอยนางรมมาเสิร์ฟปุ๊บโหแมงวันพากันมาเพียบเลยนะคะข้าวผัดอร่อยมากทุกคน นี่สั่งข้าวผัดปูนะคะ อร่อยมาก
ไม่เคยกินนะข้าวผัดที่แบบกินปุ๊บแล้วแบบโหอร่อย
ปกติข้าวผัดร้านซีฟู้ดอร่อย ข้าวผัดสั่งที่ร้านอาหารไหนนะคะไม่อร่อย ต้องสั่งที่ร้านซีฟู้ด สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเป็นเวลา ตี 4:56นะคะ เวลาตี 5เดี๋ยวเราจะไปที่จุดชมวิวกังหันกันค่ะ เราอยากจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นมีพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็มีกังหันลมด้านหลัง ไปเราไปกันเลยค่ะ ตอนนี้หนาวมากแล้วก็ง่วงมาก ทุกคนคือมาถึงกันแล้วแต่ว่ามันน่ากลัวมากเลยเราก็เลยไม่ไปต่อ มันเป็นถนนเราไม่มีไฟอ่ะ อันนี้คือถนนแล้วมันไม่มีไฟแล้วมันก็ต้องเดินขึ้นไปแล้วต้องเดินในความมืดแบบมืดไปเลยไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยหนูกลัวมากเลย <laughs> เขาไม่ไปดีกว่า
โอเคโอเค
น่ากลัว
ไม่เป็นไรงั้นก็เดี๋ยวไปดูพระอาทิตย์ขึ้นริมทะเลก็ได้แล้วก็เดี๋ยว
เขากลัว โอเค เดี๋ยวค่อยมากังหัน
ค่อยมากังหัน
โอเคค่ะ ระหว่างที่กำลังขับไปหาดตาแหวนนะคะ ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นก็เจอนี่ ทุกคนแต่ทุกคนไม่น่าเห็นอะ พระจันทร์เว้ย คือมันถ่ายเล่นแต่คือของจริงตอนมาเจอตอนขับมาแบบโค้งมาแล้วมาเจอพระจันทร์อันนี้ใช่ปะรู้สึกกลัวมากเลยเว้ยแม่คือแบบ ทะเลกว้างๆสีดำมองไม่เห็นแล้วก็มีพระจันทร์สีส้มๆอ่ะดวงใหญ่มากอยู่ข้างบน <laughs> เราจะไปอีกหาดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เปิด Google ใช่ไหมบอกว่าพระอาทิตย์อะมันจะเปลี่ยนทิศขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าโลกเรามันหมุนไปเรื่อยๆใช่ไหมก่อนอะมันเคยขึ้นทางนี้ค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยมันจะไปขึ้นอีกหาดหนึ่งก็คือด้านหลังเรา แล้วตอนเนี้ยปัญหาคือ มอไซค์สตาร์ทไม่ติด ทำไงเนี่ย พี่มันเป็นอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาแล้ว เอาแล้วนะ คอนเทนต์
คอนเทนต์
เอเวนกูกลัวนะ <laughs> อย่ามาคอนเทนต์ตรงนี้ได้ไหม แล้วพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะคะ
A little longer than a few minutes later.
นี่ หาทะเลจนได้ เมื่อกี้ไปหาดตายาย ที่เป็นจุดที่ให้นักท่องเที่ยวไปอ่ะ แล้วเหมือนว่าพระอาทิตย์น่าจะมาขึ้นทางนี้มากกว่า ก็เลย เดินลงมาตรงนี้นะคะ นี่กำลังจะขึ้นแล้วเนาะ
You know there should be some kind of warning, 'cause we've been down this road before. Oh, in the late night, in early
มีคนมาส่งฮะ น้องตัวเดิมเลย จริงๆตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าเมฆบัง เมฆแบบว่าโดนบังหมดเลย ฟ้าไม่เปิดเลย เมื่อกี้เราโดนแก๊งหมาจู่โจมนะคะ แล้วน้องคนเนี้ยมาจู่โจมเรา มากระโดดกอดเรา ทาตลอดทางเลย แล้วดูดิมีแก๊งหมามารอรับ มันเป็นศัตรูกันป่ะมันต้องกัดกันปะเนี่ยม่วง
ไม่หรอก
เขากลัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดูดิมีแก๊งหมามารอรับอะ
โอเคไม่เป็นมิตรกันแล้วล่ะ
แล้วว่ามันเช้าแล้วนะคะ เราก็จะไปจุดชมวิวกังหันลมกัน เมื่อกี้จะไปแล้วแต่ว่ามันน่ากลัวมากๆเลยเว้ยก็เลยไม่ไป แล้วก็มีพี่ที่เป็นคนท้องที่นะคะ เขาก็บอกเหมือนกันว่าไอ้ตรงนั้นอะทางน่ากลัวมาก เขาก็เตือนว่าอย่าไปเลยนะคะ ก็ ตอนนี้เช้าแล้วก็จะไปกัน แล้วก็จะเดินไปนะคะ เอารถไปจอดแถวๆนั้นแล้วก็เดินต่อเอา เพราะมันเป็นทางขึ้นเขาลงเขาอะไรเงี้ย แล้วก็เราก็ไม่ได้ขับมอไซค์แข่งนะคะ ไปเจอกันที่กังหันลม กลับมาที่เดิมครับ ที่ตอนแรกเรามาแล้วมันมืดแล้วเรากลัว นี่พอสว่างแล้วก็โอเค เดินสบายละ
ดีขึ้นเยอะ
แต่ไม่เอามอไซค์ไปนะคะ เพราะเป็นทางแบบขึ้นเขาลงเขาอะไรอย่างงี้ พี่ม่วงก็ไม่ค่อยสบายใจนะ
ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงไม่เอา
ไม่เสี่ยงดีกว่า เรามาเที่ยวสนุกสนุก
นี่นะคะ เหมือนขึ้นเขาอะเหมือนปีนเขาอะตอนเนี้ย
ใช่ คือกึ่งกึ่ง hiking นิดนึง ทางมัน
เธอชอบปีนเขาปะ
ก็ชอบนะ แต่ตอนเนี้ยรองเท้ากับอะไรเงี้ยไม่ได้เหมาะกับการปีนเขาเลย
เออ
ทางนี้ก็คือมีแต่ทรายเดินไปเจ็บไป โอ้แต่ถ้ามาตอนกลางคืนโคตรน่ากลัวเลยนะ ใช่ไหม มาตอนกลางคืนโคตรน่ากลัวเลยอันเนี้ย
โอ้โห
แต่ตอนลงน่าจะสบาย
ใช่
ตอนลงนี่ฉิว ตอนขึ้นนี่ก็จะแบบ
โอ้ ชอบอะไรนะ
ชอบ เขาชอบวิวภูเขาต้นไม้อะไรเงี้ย ดีเนาะ
จริง
Não é na janela que se olha.
พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ตอนนี้อยู่แบบขอบน้ำพอดีเลย ตอนนี้เสียดายมีเมฆเยอะนะคะ เมฆเยอะไปนิดนึงแต่ตอนนี้แสงกำลังสวยเลยเขาแพ้ว่านะ ถ้าใครอยากถ่ายรูปนะ แล้วถ่ายรูปสวยๆอะแนะนำมาตรงจุดชมวิวกังหันลมนะคะ ช่วงเช้า ตอนนี้เพิ่งจะ 7 โมงค่ะ 7 โมง 8 นาที คือเราตื่นกันตี 4อะเพื่อการนี้นะคะ
อ่ะถึงแล้ว
ถึงแล้วเย่ นี่มองไปก็จะเห็นแบบว่าเห็นเกาะทั่วเลยเนาะ
ใช
เห็นถึงพัทยา
่
อันนี้คือยางอินเดียปะ คือก็รู้แหละว่ายางอินเดียจริงๆอ่ะมันเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ เป็นตระกูลต้นไทรแต่ว่าโหเพิ่งได้มาเคยเห็นของจริงครั้งแรกว่ามันใหญ่อย่างนี้ อาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นพ้นเมฆออกมาแล้วนะคะแต่ที่เราออกจากที่พักตั้งแต่ตี
ก็จะพ้น
5นะ ได้มาเห็นแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงกว่า 7 โมงจะครึ่งแล้ว
สวยมาก
สวยจริง แต่จุดชมวิวตรงนี้สวยจริง มันเห็นทั้งเกาะเลยนะ เป็นแบบว่ามองเห็นได้ทั้งเกาะเลยนะคะ เดินชิวๆอ่ะได้เลย เดินชิวๆดูไป แล้วก็มาตอนเช้าๆก็จะไม่ค่อยมีคนถือว่าดี แบบเหมือนแบบถ่ายรูปตรงไหนก็ได้ไม่ติดคนนะคะ เพราะไม่มีคน
จริง
อันนี้ดี อันนี้ดี ถ้าเกิดใครอยากแบบมาถ่ายรูปอะไรเงี้ยนะมาตอนเช้าๆเลย 7 โมง 8 โมงนะก็มากัน
อืม
นี่ตรงนี้สวยเนาะเธอ
จริง
เขาชอบภูเขามาก
เชี่ย เหมือนอยู่เชียงใหม่เลยอ่ะ
ใช่ปะ ชอบวิวแบบนี้เขาชอบวิวภูเขา มีทั้งทะเลทั้งภูเขา two in one I love ฟ้าสวยมากวันนี้
อ่า
น้ำตาจะไหลเดี๋ยวน้ำฟ้าจะขึ้นแบบมีภูเขามีเกาะมีทะเลด้วย ได้มากับเธอด้วย
โอ้
เรามาปลูกบ้านอยู่ตรงนี้ไหม เนี่ยเราตื่นเช้ามาก็จะได้ดูวิวให้ดีนะ ที่ตรงนี้เขาขายเท่าไหร่ เดี๋ยวซื้อเลย
Não é só aqui que o sol ilumina. Coisas do além que vão além.
ไปไหนอะ ปัง หนีไปไหน
วิ่งไม่ได้ถ้า
<laughs>
วิ่งกลัวมากเลยตอนนี้
ปะกลับกันเลยไหม
โอเค
ไป
ไป
แต่เดินขึ้นมาเดินลง ซ้อมเดินลงเขาโหมันชันมากอะ
ชันจริงชันจริง
ถ้ารองเท้าแตะคือแบบ พลิกล้มได้เลยอะ
โอ
รองเท้าคู่นี้คือไม่เหมาะมาเดินอย่างยิ่งอะทุกคน
้ จริง อ่ะมาแล้วต่อไปเราจะไปไหนกันเนี่ย
กลับที่พักไหมกินข้าวกันเอ้ยไม่ได้กินข้าวเลยเราอะ
ข้าวเช้า
กินข้าวกันไป
อืม
จะบอกว่าตอนนี้ยังไม่8 โมงเลยเพิ่ง7:45
รู้สึกใช้เวลาคุ้มเนาะ
คุ้มมากไป
ได้ไปหลายที่มากเลย
แค่ช่วงเช้าเราไปมาหลายที่มากเลยเนี่ย
ใช่
เป็นการถ่ายที่ประหลาดมากเลยมุมเนี้ยใครเขาถ่ายมุมนี้กัน
<laughs>
กลับมาโรงแรมแล้วก็มากินอาหารเช้ากันค่ะแพนชอบกินเนยมากเลย ชอบอะไรแบบเค็มๆชีสเนย แล้วก็จะกลับกรุงเทพไปแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่สถานีพัทยานะคะ ที่เดิมเหมือนมาเมื่อนานมากแล้วแต่จริงๆเพิ่งมาเมื่อวานเองนะ
ความรู้สึกเหมือนแบบเวลาผ่านไปนานมาก
ใช่ปะ เพราะเราทำอะไรกันเยอะแยะมากเลยเนาะ
จริง
สนุกมากเป็นวันที่สนุกมากเลยนะเป็นทริปที่แบบว่าอัดแน่นไปด้วยกิจกรรมแบบเยอะมากๆตอนนี้ก็ได้เวลากลับกันแล้วค่ะเราก็แบบใช้วิธีกลับโดยรถไฟเหมือนเดิมก็สำหรับทริปเกาะล้านครั้งนี้นะคะของคำแพงกับช้างม่วงก็ต้องขอขอบคุณ Ma-Du-El Zen Resort มากนะคะที่ให้ที่พักดีๆกับเรานะคะแบบพักสบายมากที่พักน่ารักมากแล้วก็คนที่ดูแลที่พักน่ารักมากค่ะทุกคนแบบ
จริงอันนี้ confirm
ใจดีมากจริงโอเคก็ถ้าใครได้มีโอกาสมาเกาะล้านนะคะก็อย่าลืมไปพักที่ Ma-Du-El Zen Resort นะคะเขามีทั้งออนเซ็นแล้วก็มีการตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะคะน่ารักมากๆแนะนำเลยค่ะแต่ตอนนี้เราก็ต้องกลับบ้านแล้วนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย